โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โดยสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ สำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้น้อมนำความสำเร็จของโครงการจิตอาสาพระราชทาน ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ร่วมกันจัดทำโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ภายใต้การดำเนินงานจิตอาสา ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน มุ่งประสานทำความดีด้วยหัวใจ โดยสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้ขอพระราชทานหลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน มาดำเนินการฝึกอบรม เพื่อส่งเสริมให้ลูกเสือและบุคลากรทางการลูกเสือ ได้เสริมสร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ให้เป็นการถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ
สำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้รับพระราชทานหลักสูตรลูกเสือจิตอาสาและ ตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาเพื่อนำมาใช้ในการที่จะพัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือจัดตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาลูกเสือทั้งทางกายสติปัญญาจิตใจและศีลธรรมเพื่อให้เป็นพลเมืองดีของชาติต่อไป
ในการขับเคลื่อนโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน สำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีงบประมาณ 2564 โดยมีแผนขับเคลื่อนดำเนินการฝึกอบรม วิทยากรแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน อบรมผู้บังคับบัญชาสถานศึกษาลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ระดับสถานศึกษาทั่วประเทศ 77 จังหวัด ผลการดำเนินงานลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในปีพุทธศักราช 2564 และปีพุทธศักราช 2565 มีผู้ผ่านการอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานจำนวน 260,500 คน สถานศึกษาที่ตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทานจำนวน 6,160 แห่ง
เพื่อให้เป็นการส่งเสริมให้ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานได้ทำความดีด้วยหัวใจกิจกรรมสำคัญของลูกเสือจิตอาสาพระราชทานก็คือการพัฒนาชุมชนรอบสถานศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรม ลูกเสือจิตอาสาพัฒนาซึ่งได้กำหนดให้ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานได้ทำความดีโดยการทำกิจกรรมพัฒนาชุมชนรอบสถานศึกษาไม่น้อยกว่า3ครั้งแล้วนำเอาความรู้และประสบการณ์ มาร่วมงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับชาติพร้อมกันทั้ง 77 จังหวัด จังหวัดละ 500 นาย ตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายนถึงวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 รวมถึงจัดงานชุมนุมในระดับชาติที่ค่ายวชิราวุธในช่วงเวลาดังกล่าวไปพร้อมกันด้วย
การจัดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ประจำปีพุทธศักราช 2566 พร้อมกับ 77 จังหวัด มีลูกเสือจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมงาน รวม 38,500 คน และส่วนกลางการจัดงาน ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี มีผู้เข้าร่วมจำนวน 1,560 คน ผลการดำเนินงานทั่วประเทศ มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 40,060 คน
ในระยะต่อไปสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ มีแผนดำเนินการจัดตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทานให้ครบทุกโรงเรียนจำนวน 30,000 โรงเรียน ภายใน 5 ปี เพื่อใช้กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ในการพัฒนาเด็ก และเยาวชนให้เป็นคนดีของบ้านเมืองอย่างยั่งยืนต่อไป
การดำเนินงานโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน นอกเหนือจากการถวายความจงรักภักดี และสนองพระราชดำริ โครงการจิตอาสาพระราชทานขององค์ประมุขคณะลูกเสือแห่งชาติ ไปสู่เด็กและเยาวชนแล้ว สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ยังมีความมุ่งหวังในการดำเนินงานโครงการนี้ ให้เป็นกิจกรรมที่ช่วยบ่มเพาะ และเสริมสร้างจิตสำนึกให้กับเด็กและเยาวชน ให้เป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง และมีความรับผิดชอบต่อสังคม นั่นคือรับรู้การเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ตนอยู่ รู้บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของตนในสังคม มีส่วนร่วมในการช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาสังคม สามารถพิจารณาและรับรู้ผลกระทบต่อสังคมจากการกระทำของตน ที่สำคัญคือการทำกิจกรรมจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์ของลูกเสือเนตรนารี จะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของการลูกเสือในการช่วยเหลือผู้อื่น ตามคำปฏิญาณของลูกเสือ